ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านที่ช่วยเหลือการงานด้วยดีมาตลอด และเป็นวันพิเศษด้วยวันนี้เป็นวันเกิดของท่าน รองผู้อำนวยการหรือว่าที่ผู้อำนวยการด้วยนะคะ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอ อ้างอิงเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะคะที่ท่านเคารพนับถือ ได้ โปรด อวยพรหรือคุ้มครองให้ รองผู้อำนวยการนะคะหรือท่านผู้อำนวยการ แล้วก็น้องบุ๋มนะคะจินดามาหมื่นโฮง ได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มีความสุขความเจริญนะคะในหน้าที่การงานประสบการณ์ที่อยู่ที่นี่ขอให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สร้างผลดีให้กับตัวเองนะคะและขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเคยเห็นท่านรองมาตั้งแต่โรงเรียนเหลืองแดง ตอนนั้นผมยังไม่ค่อยได้พูดคุยกัน แต่ได้มารู้จักกันเยอะมากขึ้น ตั้งแต่ที่ท่านรองมิมได้ไว้วางใจให้ผมทำงานกับท่านในฐานะพี่เลี้ยงค่ายเยาวชนต้นกล้าเชตวันรักโลกร่วมกับพี่ขวาง ท่านรองได้มอบโอกาสอันดี ให้ผมได้ฝึกฝนประสบการณ์ของตัวเอง ช่วยขัดเกลาดูแลและคอยสอนคอยบอกให้ปรับ ให้เทคนิคต่างๆ ตอนที่ผมทราบข่าวว่าท่านรองกำลังจะเป็นท่านผู้อำนวยการ ผมรู้สึกดีใจและปนใจหายเล็กๆ แต่ผมก็ขอแสดงความยินดีกับท่านรองด้วยนะครับ ที่จะกำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นท่านผู้อำนวยการ และผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยปกป้องคุ้มครอง ให้ท่านมีแต่ความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สำหรับคุณครูจินดามาศหมื่นโฮงหรือครูบุ๋มพวกเรานักเรียนทุกคนขอขอบคุณ ที่ให้การสนับสนุนอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับอุปกรณ์การศึกษาต่างๆ ด้วยดีมาเสมอ ในโอกาสที่ครูบุ๋มได้บรรจุดำรงตำแหน่งใหม่ พวกเราขอแสดงความยินดีและขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลให้ครูประสบความสำเร็จและมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ความรู้สึกนะวันนี้ก็ตื้นตันใจเนาะ คือครูมีความผูกพันกับที่นี่มากนะคะ เพราะว่าคุณครูเคยเป็นคุณครูที่นี่ เคยสอนที่นี่ ตั้งแต่ปี 2553 จนที่ได้ดีใจที่ได้กลับมารับตำแหน่งที่นี่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ก็พยายาม <coughs> สร้างความฝันให้กับเด็กๆหลายๆคน ให้ทุกคน มีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ ครูจะบอก นักเรียนทุกคนว่าทุกคนมีสิทธิ์ฝัน ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงฝันของตัวเองที่สำคัญที่สุดคือ อย่าดูถูกความสามารถของตัวเองอย่าคิดว่าเราทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำนะคะอันนี้คือข้อคิดที่ฝากให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็ในส่วนของคณะครู เพื่อนร่วมงานนะคะพี่ๆน้องๆทุกคน นะคะเรามิ้มถือว่าทุกคนคือครูของเรามิ้มนะคะครูที่ให้ประสบการณ์ในการทำงาน ในการฝึกฝน ขอบคุณทุกท่านขอบคุณ ขอบใจขอโทษนะคะในทุกๆการกระทำนะคะที่เรามีต่อกันนะคะทุกคนก็ยังเป็นมวลมิตรเป็นเพื่อนเป็นเครือข่ายที่เราจะร่วมพัฒนาการศึกษาไทยนะคะขอบคุณแม่บ้านภารโรงแม่ครัว น้องๆฝึกสอนทุกคนที่เรามาเติมเต็มกันและกันในวันนี้นะคะ และหวังว่าถ้ามีโอกาสครูคงจะได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะบ้านหลังนี้คือ จุดที่ เป็นศูนย์รวมของความรักความผูกพันที่เรามีต่อรั้วขาวชมพูค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็พี่บุ๋ม แล้วก็สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ สวัสดีน้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ค่ะวันนี้ก็ รู้สึกใจหายนะคะที่มี ถึงเวลานี้นะคะก็รู้สึกดีใจ แล้วก็อยากจะกล่าวขอบคุณ โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันแล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะตั้งแต่ วันแรกที่เข้ามาทำงาน ที่นี่นะคะก็ได้รับความอบอุ่นจากคุณครูทุกท่านนะคะนักเรียนทุกๆคน อยากจะขอบคุณ ในทุกๆสิ่ง ไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิต ค่ะที่คอยดูแลให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุน แล้วก็ ชี้แนะแนวทางในการทำงานในการใช้ชีวิตจนประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะขอบคุณค่ะ